ครับวันนี้ก็มีจอนะครับเข้ามาใหม่ 4 ตัวนะครับมี 9 นิ้วและ 10 นิ้วนะครับของค่าย zamakaz นะครับ จอ 10 นิ้วแรม4 รอม64 CPU 8 คอรองรับกล้อง 360 นะครับแล้วก็กล้อง AHD นะมี Apple CarPlay ด้วยนะครับทางบริษัทบอกว่าจอรุ่นนี้เข้ามาใหม่ไวกว่าเดิมนะและเสียงดีกว่าเดิมนะภาพชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะมาเชื่อมต่อนะกับแท่นที่เราเอาไว้ test ระบบจอนะครับที่ร้านนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอขนาด 10 นิ้ว มาดูจอก่อน นะครับตัวจอก็เหมือนกับจอทั่วไปนะครับก็มีปุ่มทัชเมนูอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จอเป็นจอกระจกแก้วใส2ชั้นนะครับงานก็ทำมาดีนะครับขอบจอ ก็งานเกรด A นะครับตัวซิงค์ระบายความร้อนนะมีความหนาพิเศษนะครับน้ำหนักดีด้วยนะครับมีพัดลมระบายความร้อนมีช่องต่อเสา 4G เสา GPS เสา FM นะแล้วก็จุดต่อต่างๆ ทำมาดีนะครับปลั๊ก ไฟ 16 พินนะฟิวส์ 15 แอมป์นะบ่งบอกถึงกำลังขับที่สูงด้วยนะครับสเปคระบุชัดเจนนะแรม4 64 8 คอนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ให้มาในกล่องเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีชุด เสา 4G นะครับ1เสา เสา GPS 1 เสานะครับ อุปกรณ์ต่อสัญญาณภาพเป็นปลั๊กต่อสัญญาณภาพและเสียงนะครับ1ปลั๊ก นี่ แล้วก็มีปลั๊กต่อกล้องถอย1เส้น สายต่อ USB 2 พอร์ตนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟ free size นะครับมีมาให้ ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานแล้วก็รูปแบบจอเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเสียบต่อกับ ปลั๊กที่เราเตรียมไว้ เอาไว้ test อยู่แล้วนะครับปลั๊กนี้ นี่นะครับ ก็ เสียบปลั๊กไฟครั้งแรกก็รอนิดนึงนะให้ระบบเครื่อง เซตตัวเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นจอนะที่เรา เอาไว้ test นะหลายแบรนด์หลายค่ายนะครับแล้วก็หลายสเปค ด้วยนะครับอันนี้หน้าจอก็ขึ้นมานะเป็น รูปแบบกล้อง 360 ก่อนเลยนะเป็นจอที่รองรับกล้อง 360 นะครับ ตัวนี้ก็หน้าเมนูหลักนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ เมนูหลักนะครับสามารถเปลี่ยนธีมได้นะเปลี่ยนธีม เป็นรูปแบบ ธีมหลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลอง เชื่อม เน็ตดูก่อน อันนี้ก็เชื่อมเน็ตเรียบร้อยนะครับเวลาตรงนะ 10:12 นะครับ ก็เข้ามานะที่แอปที่เราชื่นชอบนะครับ มาดูความเร็วในการใช้งาน ตัวนี้ก็ ถือว่าใช้งานไหลลื่นนะครับ แตะปุ๊บติดปั๊บเลย นะแล้วก็ดู การไถฟีดด้านข้างนะครับ ก็ ถือว่าเร็วไม่หน่วงนะครับ สุดยอดมากแล้วก็ในเรื่องของระบบนำทางนะครับ Google Map ก็แตะเข้ามาที่ Map แล้วก็มาลองดูความเร็ว ในการค้นหานะ สระบุรี การประมวลผลก็เร็วนะครับแตะเข้ามา เส้นทาง นี่ครับ ใช้งานได้ไวมากแล้วก็แบ่ง2หน้าจอได้นะแตะ ก็จะใช้งานแอป YouTube ฝั่งหนึ่งแล้วก็นำทางฝั่งหนึ่งได้ แล้วก็รูด แอปเดียวนะตอนคืนนะครับปิดจอได้ด้วยนะครับ ปิดจอได้แต่เหลือแต่เสียงได้นะครับแต่เอากลับมา แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับนี่เขาการันตี ว่าเสียงดีนะครับเข้ามาที่ระบบ DSP ตัวนี้ก็จะมีการปรับ EQ นะแนวร็อกป๊อปแจ๊ส ตัวนี้เช็ค fader balance ซ้ายขวานะครับหน้าหลัง แล้วก็สามารถ control ความดังของเสียงแต่ละ channel ได้นะครับเช่นลำโพงหน้าซ้ายขวาลำโพงหลังซ้ายขวา ซับวูเฟอร์นะปรับกับ phase ได้หยุดเสียงชั่วคราวได้ สามารถที่จะ ตัดแบ่งความถี่ ลำโพงแต่ละ channel ได้นะครับ สามารถตั้งค่าระบบ Time Limit หรือว่าหน่วงเวลาของลำโพงแต่ละตัวได้นะครับก็ถือว่าครบมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้อง 360 ก็ถือว่าครบนะครับตัวนี้ เป็นจอ Android คุณภาพดีนะครับแบรนด์ zamakaz นะครับแรม4 รอม64 CPU 8 คอร์นะครับรองรับกล้อง 360 นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับท่านที่สนใจนะครับจอ Android คุณภาพดีนะครับราคาไม่สูงใช้งานไวและเสียงดีนะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามานะครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีได้เลยนะครับ